สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ รายการคิดเพื่อชาติเรามาสัญจรที่ดอยตุงนะครับ วันนี้เราได้พบกับพี่น้องอาข่าครับ แนะนำตัวครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อสมคิด โสภณอำนวยกิจครับ
ครับ
อยู่บ้านผาบือ
ผาบือผาบืออยู่ใกล้ๆดอยตุง
ครับ จากนี้มาถ้าจาก จี พี เอส นี่ประมาณ สองจุดสอง กิโลถ้าขับรถนี่ประมาณหกกิโล
หกกิโลน้อง
ฮะสวัสดีครับ วัฒนาแซ่หยานครับอยู่ห้วยผึ้งครับ
อยู่ห้วยผึ้ง
สวัสดีครับ
ธนันชัย กุลวุฒิโรจน์ห้วยผึ้งเหมือนกันครับ
ครับวันนี้เราจะพาท่านไปเยี่ยมชมวิถีชีวิต ของพี่น้อง กลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่าต่างๆที่อยู่บริเวณรอบๆของดอยตุงนะครับพระตำหนักดอยตุงเนี่ยนะครับว่าเดิมทีเนี่ยเขาอยู่กันอย่างไร แล้ววันนี้สภาพที่เปลี่ยนแปลงจาก พระ มหากรุณาธิคุณของสมเด็จย่าเนี่ยสร้างอะไรไว้ให้กับ คนรุ่นหลัง วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมครับ
เนี่ย ท่านชนเผ่าต่างๆ
อืม
ชาติพันธุ์ต่างๆเราอยู่ร่วมกันได้ภาคเหนือเนี่ยนะ
ครับ
เผ่าเอ่อชนชนชนที่ใหญ่ที่สุดก็คือยูนานยูนานก็ลงมาก็คืออาข่า
เจนา
ลาหู
อาคา
เย้า
เยาวมง
มงเอ่อไทยใหญ่
ไทยใหญ่
นะเจ็ดเผ่าพันธุ์เราอยู่ร่วมกันได้
ลีซูอะไรทั้งนั้นเลย
ลีซูด้วยลีซูอีกเผ่าหนึ่งลีซูอีกเผ่าหนึ่งนี่ก็คือได้จาก
ครับ อันนี้
พระมหากรุณาของสมเด็จย่าครับผลิตภัณฑ์
อันนี้อันนี้มูเสือดำเอ้ยมูเสือแดง
มูสแดง
มู
มูสดำ
เออมูเสือดำมูเสือดำนี่ก็มูเสือดำ
มูสดำ
มูเสือดำ
ครับท่าน
ท่านผู้ชมครับ นี่คือสวนแม่ฟ้าหลวง ตำบลแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีความหลากหลายทางด้านชาติพันธุ์อย่างมากมาย วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาสัมผัสกับวิถีชีวิตของชาติพันธุ์ โดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์อาข่า บ้านผาบือ ที่ยังคงรักษาวัฒนธรรม และยังใช้วิถีชีวิตที่เรียบง่าย โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
你们会唱，父母提铺家，
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราพามาเยี่ยมชมบ้านผาบือนะครับตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้เราอยู่ในหมู่บ้าน ของพี่น้อง อาข่านะครับชาวไทยเชื้อสายอาข่าซึ่งยังมีวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่าอยู่วันนี้ได้พบกับคุณสมคิดนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณสมคิดวันนี้ต้องพาพวกเราไปเที่ยวนะครับว่าวิถีชีวิตของพี่น้อง อาข่าเนี่ยเป็นอย่างไรครับ
ครับครับครับ ครับตั้งแต่อดีตมาด้านเดิมเนี่ย
ฮะ
หมู่บ้านผาบือจุดนี้เป็นเป็น ผืนป่าเนี่ยแทบไม่มีเลยครับจากนั้นก็ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ท่านสมเด็จย่าได้มาเยือนที่ดอยตุง
ครับ
แล้วก็เลยเห็นปัญหาสังคมเศรษฐกิจและก็ การดำเนินชีวิตของ
ครับ
ชาวเขาเนี่ยครับ ยากจนแล้วก็แร้นแค้น
ครับ
แล้วก็เลยเห็นถึง ปัญหาต่างๆ
ครับ
ซึ่งเขตภูเขาดอยตุงส่วนมากนี่เป็น เขาเรียกว่าใจกลางเมืองของสามเหลี่ยมทองคำ
สามเหลี่ยมทองคำ
ซึ่งมีปัญหาที่ทับซ้อน
ครับ
ซึ่งชาวบ้านที่รู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยไปปลูกพืชที่เสพติด
ปลูกพืชเสพติด
ครับผมแล้วก็ ทำให้หน่วยงานราชการที่เจ้าหน้าที่ที่จะมา ดำเนินการหรือว่าแก้ไขเนี่ยปัญหาที่ทับซ้อน
เมื่อก่อนที่เป็นหมู่บ้านเอ่อของเราเนี่ยซึ่งอยู่ติดกับดอยตุงนะครับพระตำหนักดอยตุงเนี่ย
ครับครับ ครับจากนี้ไปชายแดนนี่แค่ยี่สิบกิโล
ยี่สิบกิโลและห่างจากดอยตุงเท่าไหร่
ครับผม จากนี้ไปบ้านผมไปถึงที่ดอยตุงนี่ก็ถ้าเป็นจับ จี พี เอส นี่ สองจุดสอง กิโล
สองจุดสอง กิโล
แต่ถ้ารถมานี่ก็หกกิโล
หกกิโล
ครับ
ครับสภาพพื้นที่ วันนี้กับวันนั้นต่างกันเยอะไหม
ต่างกันสิ้นเชิงเลยครับผม
อันนี้สาเหตุจากอะไร
สาเหตุจากว่าคือ เป็นภาพกรุณาธิคุณของสมเด็จย่าครับผม
ครับ
ที่ให้พวกกับผมเนี่ย ได้มีโอกาสแล้วมีความหวังอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็ได้เกิดการปลูกป่า
ครับ
ฟื้นฟูป่า ป่ากับคนสามารถอยู่กันได้
อยู่กันได้
ครับแล้วก็เลยได้เกิดการส่งเสริมปลูกพวกกาแฟ
ปลูกกาแฟ
ครับผมครับผม
วันนี้วิถีชีวิตของพี่น้องอาข่าเนี่ย จากอดีตกับวันนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะไหม
ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะครับผมครับ
มีอะไรบ้างครับที่เห็นว่าเป็นสิ่งที่
หนึ่งหนึ่งคือด้านด้านสังคม
ด้านสังคมเป็นยังไงครับ
ครับผมอดีตอดีตคือว่า ชาวบ้านบางบางคนที่สี่สิบปีสามสิบปีที่แล้วเนี่ยปลูกพืชที่เสพติด
ครับ เสพติดเลย
แต่ตัวนี้คือเปลี่ยนเป็นพืชที่เมืองหนาว
เมืองหนาว
อย่างพวกกาแฟแมคคาเดเมีย
ครับ
ครับผมแล้วก็เลยสามารถเลี้ยงครอบครัวได้
เลี้ยงครอบครัวได้
ส่งลูกไปเรียนหนังสือได้
วิถีชีวิตแบบพอเพียงเลย
ครับ ครับผมครับ
และมีอะไรอีกครับ
แล้วก็ ทำเกี่ยวกับทำงานของโครงการพัฒนาดอยตุง
อ๋ออันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลย
ซึ่งซึ่งซึ่งโครงการพัฒนาดอยตุงก็เป็นพระคุณอย่างสูงส่งให้กับพวกกับผมเนี่ย
ครับ อ๋อ
ได้มีโอกาสในวันนี้
ครับทีนี้พี่น้องบ้านผาบือเนี่ยเป็นอาข่าทั้งหมดมีจำนวนประมาณเท่าไหร่
ก็ตอนนี้ประชากรก็มีประมาณร้อยคน
ครับ
ร้อยคนครับ
อาจารย์ธนันชัย
ครับ
จากสิ่งที่ คุณสมคิดเนี่ยซึ่งเป็น พี่น้องอาข่า
ครับ
ได้เล่าถึงสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงจากพระตำหนักดอยตุงเนี่ย
ครับ
ท่านมองยังไงครับ
ก็จริงๆแล้วคือเรา ผมเป็น นายกสมาคม รองนายกสมาคมการหอการค้าไทยจีน
ครับ
ครับอยู่นานเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่เด็กๆผมก็อยู่แถวเนี้ยนะฮะ
อ่าอยู่แถวนี้
อยู่แถวเนี้ยแหละก็เดินสู่แถวนี้ป่านี่เป็นป่าหัวโล้นหมดเลยเราได้รับ
ครับ ครับ
พระมหากรุณาของสมเด็จย่า
ทำไมทำไมหัวโล้นล่ะ
จริง ก็เออรู้เท่าไม่ถึงการก็คือชาวเขาก็มีอาข่ามูเซอร์เอ่อลีซูก็ดีก็ถางป่าถางป่าสมัยก่อนก็อย่างที่บอกเลยว่า
ครับ
เพื่อทำไร่เรื่องเรา
เพื่อทำไร่เลื่อนลอยหนึ่งสองอาจจะปลูกฝิ่นด้วยนะสมัยนั้นนะ
ทำไร่เลื่อนลอย ปลูกหินด้วย ครับครับ
สี่สิบสามสิบปีก่อนแต่ณวันนี้ครับ
ใช่
พระมหากรุณาของสมเด็จย่ามาให้เราปลูกป่าสอนวิถีชีวิตใหม่
ครับ
ปลูกกาแฟ ปลูกชา นะฮะเสร็จแล้ว
ครับ
ทุกท่านก็เล็งเห็นการศึกษา
ครับ
เราพูดถึงการศึกษาละตอนนี้
ครับ
ทุกคนก็เข้ามาเรียนเรียนภาษาไทยเป็นหลัก
มาเรียน ภาษาไทย
นอกจากนั้นก็ไปเรียนภาษาจีน
ครับ
พอเรียนภาษาจีนเสร็จทุกคนก็มีความรู้
ครับ
มีความรู้บางส่วนก็ไปทำงานไต้หวัน
ครับ
บางคนก็ไปเป็นไกด์เป็นอะไรเป็นหากินพวกเป็นแปลเป็นล่ามเป็นอะไรที่
ครับ
เอ่อกรุงเทพ
ครับอ๋อ
นะฮะ นี่แหละวิถีชีวิตทุกคนก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆก็เนื่องจากการศึกษาเนี่ยสำคัญมาก
ครับ
เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องส่งเสริมครับ
ครับ คุณสมคิดครับ
ครับ
เอ่อวันนี้พี่น้องอาข่าของเราเนี่ยฐานะเป็นไงบ้างครับ
ก็ ตอนนี้ปัจจุบันอดีตเนี่ยตอนนี้ถือว่า
ครับ
คือสามารถอยู่กับเศรษฐกิจพอเพียงได้ มีความสุขกับสิ่งที่
อ๋อ นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้เลยนะ
ครับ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  ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับ
ยันยันบ้านผมทุกวันนี้ก็เลี้ยงไก่ปลูกชา
เลี้ยงไก่ ปลูกชา
กาแฟ
ปลูกกาแฟ
ก็ชีวิตมีความสุขครับผมแม่ผมอายุขนาดเจ็ดสิบสองเดินได้สบายครับผม
ครับเดี๋ยวต้องพาไปชมแล้วล่ะ
ได้อากาศอากาศ ได้ครับได้ครับอากาศที่ดีแล้วก็วิถีชีวิต คือมีเงินไม่ไม่ต้องมากมาย
ครับ
การที่ได้ความสุขของเราเนี่ยไม่ใช่เงินเป็นที่ตั้ง
ครับ
ขอให้เราได้ทำในสิ่งที่เรามีความสุขสิ่งที่เราชอบ
ครับ
ชีวิตก็มีความสุขได้ครับ
วันนี้เราอยู่กับ
คือปรัชญาของของสมของพระเจ้าอยู่หัว
เราอยู่กับระบบนิเวศที่ ที่ปราศจากสารเคมีเลย
ครับครับ
นะครับมีความหลากหลายทางชีวภาพมากนะป่าอุดมสมบูรณ์ขึ้น
ครับครับ
เดี๋ยวช่วยพาพวกเราไปเยี่ยมชมหน่อยนะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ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 
ครับเชิญครับ
你没提草家，你没提草家，啥人也没跑掉，也没跑阿玛就伊，你们会唱那看苦来苦啊，无论那耶。啊，
เออตอนนี้เรามาถึงที่เก็บผลผลิตของกาแฟ
ครับ
ของของชาวบ้านละ
ครับครับครับ
ไหนไหนลองลองลองอธิบายให้ฟังครับ
ครับ
กระบวนการจากนี้ไปถึงไหนอีก
คือคืออันนี้คือเบื้องต้นจากเก็บมาจากสวนแล้วก็มาตากแห้งครับผม
ตากกี่วันครับ
อ่าก็ดูที่ว่าอากาศครับผม
โอ้
ปกติก็ตากให้จนแห้งลักษณะนี้
ครับ
ครับผม อ่าลักษณะนี้ ครับผมลักษณะนี้ ก็ในใน
อ๋อหลังจากหลังจากลักษณะนี้แล้วเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณสมคิดจะไปกระเทาะเปลือกยังไงเนี่ยฮะ
ครับคือคือชาวบ้านคือมันมี บางส่วนนี่เขาเอาไว้บริโภค
ครับ
ครับบางส่วนที่ เหลือเนี่ยส่งไปทางโครงการพัฒนาโดยตรง
อ๋อไปไปไปส่งขายที่นั่นเลย
ครับ ครับครับครับคือ
มีเท่าไหร่ก็รับหมดเลย
คันละหมดเลยครับผม
โอ้
ก็เลยชาวบ้านกลัวว่าคือไม่มีตลาด คือทางโครงการพัฒนาโดยตรงเนี่ยเขารับผิดชอบในการผลผลิตของชาวบ้านทั้งทั้ง
เป็นโครงการหลวงที่ให้ผลประโยชน์ดูแลชาวบ้านในบริเวณนี้ทั้งหมดเลย
โดยตรง ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ คือทั้งหมดมียี่สิบหกหมู่บ้าน
ยี่สิบหกหมู่บ้าน
อ่าแล้วก็พื้นที่นี่เก้าหมื่นสามพันห้าร้อยสิบห้าไร่
โอ้โห
ประชากรเนี่ยอดีตนี่ประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งพันคน
ครับ
ครับผมก็เลย พระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จย่าที่ได้มาส่งเสริมให้ชาวเขาอาข่า
ครับ
ในโมเดลตรงเนี้ยมีฐานะที่ดีขึ้น
ก็มีอาข่ามีอะไรอีก
ลาหู
อาข่าลาหู
ครับผมแล้วก็ ว่าลีซู
ลีซู
มง
มงสี่ละ
แล้วก็มี
ไทยใหญ่
ไทยใหญ่
ไทยใหญ่ห้าจีนยูนานมีไหม
จินยูนานมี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 
จีนยูนานด้วยครับจีนยูนาน
หกเลย
ครับครับ
นะก็หมื่นกว่าหมื่นกว่า
ครับผมครับหมื่นกว่าคน
คน ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจาก
ในอดีตครับผมปัจจุบันก็เริ่มเพิ่มประชากรขึ้นเรื่อยๆ
เพิ่มอีกแล้ว
ครับผมครับผม
ปัจจุบันนี้ประมาณเท่าไหร่แล้ว
ปัจจุบันนี้คิดว่าผมเป็นหลายหมื่นคนครับเป็นแสนข้ามเป็นแสนครับ
หลายหมื่น ก็อาศัย
ครับ
พระบารมีตรงเนี้ยประกอบอาชีพแล้วก็อาศัยจากโครงการหลวงที่ท่าน
ใช่ครับใช่ ครับ
ดำเนินการไว้ให้
ครับครับครับ
อ่ะเดี๋ยวลองพาเยี่ยมชมต่อครับมีอะไรที่จะดู
ครับครับครับ ครับ
ครับ บริเวณนี้เป็นจุดที่ แหล่งน้ำ
ครับ
เอามาจากไหนครับ
อันนี้คือประปาภูเขาครับผมเป็นพระมหากรุณาธิคุณของโครงการหลวงทางทางสมเด็จย่าหรือว่าทางของพระเทพครับผมที่ได้มาให้กับชาวบ้าน
อ่า อ๋อ สมเด็จพระเทพรัตนเนี่ย
ครับครับ
เป็นผู้สานต่อโครงการของ
ใช่ครับใช่สมเด็จย่า
ของของสมเด็จย่าอีก
ใช่ครับใช่
นะครับ เออแหล่งน้ำมาจากตรงไหนล่ะ
แหล่งน้ำมาจากตามภูเขาครับผม
ตามภูเขาเลย
ครับแหล่งต้นกำเนิดของน้ำซึ่งเป็น
แล้วเราต่อมาอย่างไง
คือซึ่งซึ่งมีเป็นน้ำประปา
อ๋อเป็นน้ำประปาเลย
ครับต่อเข้ามาแล้วคือชาวบ้านเนี่ยทุกคนที่บริโภคน้ำเนี่ย คือมาจากกองทั้งนี้ก่อน
เป็นประปาภูเขา
ครับผมแล้วทุกบ้านนี้ไม่ต้องเสียเงิน
ไม่ต้องเสียเงินฟรีหมดเลย
ครับฟรีหมดเลยครับผม
เจ้าธนันชัยว่าไง
โอ้โหนี่เป็นพระกรุณาที่คุณจริงๆว่าขนาดอยู่บนดอยสูงขนาดนี้นะมีน้ำประปาใช้
ฟรีอ่ะ
ฟรีอีกแล้วก็น้ำประปาเนี่ยผมคิดว่านะมาจากภูเขาเนี่ยเกิดจากป่า
จากป่าต้นน้ำที่
ป่าต้นน้ำที่ดี
ครับ
ซึ่งมีแร่ธาตุมากมาย ที่หลั่งไหลลงมามามาเก็บกักไว้ตรงนี้แล้วก็ส่งให้ชาวบ้านได้ใช้กันไม่น่าล่ะทุกคนสุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงครับครับครับ
แข็งแรง
เนาะ
ครับครับ
ไม่มีสารพิษนะ
คือคือทุกอย่างซื้อได้แต่อากาศกับธรรมชาติเนี่ย
ซื้อไม่ได้
หาเงินได้ซื้อได้ไม่ได้ครับ
ซื้อไม่ได้ต้อง
ครับ
ความเชื่อความเชื่อ
สร้างเอง
ต้องสร้างเองครับ
ของชาวบ้านก็คือว่าต้องสร้างเอง
ก็นี่คือ
แล้วก็รับป่าเราดูว่าป่าครับเขียวขจีเนี่ยครับผม
ครับ
ไม่มีหัวโล้นเหมือนสมัยก่อน
ไม่มีเลย
เขียวมากเลยครับอากาศดีได้ยินเสียงนกร้องได้เห็นหมอกได้เห็นอากาศที่ดีๆอยู่แล้วมีความสุขครับ
ครับ
อ๋อ ไปเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันครับ คุณสมคิดครับช่วงที่เราเดินผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีการผสมผสานของวิถีชีวิต ของอาข่ารุ่นเก่ากับรุ่นใหม่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ดูจากสภาพวัฒนธรรมการปลูกบ้านการสร้างบ้าน
ครับ
ครับครับ
แต่ว่าการดำเนินชีวิตเนี่ยยังเหมือนเดิมนะ
ยังเหมือนเดิมครับ
ยังยัง ยังมีการแต่งชุดของประจำกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่าเนาะ
ก็มี ยังมียังมีครับยังมีครับ
ยังมี
ครับครับ
ทีนี้อย่างบ้านอาจจะฐานะดีขึ้นก็อาจจะเปลี่ยนไปหน่อย
ครับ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 
ครับ
ก็ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จย่าครับ
ครับ
ที่มีการเปลี่ยนแปลงบ้านใหม่ก็มี บ้านที่โบราณก็มีเป็นผสมผสานถือว่าเป็นวิถีชีวิตของของชาวอาข่าครับ
ผสมผสานไปเลย แต่ละบ้านนี่ยังมียานพาหนะประจำบ้านเลย รถมีรถอยู่
ครับ
ครับมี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 ครับ
นะ มีเกือบทุกบ้านเลยมั้งเนี่ย
จะบ้านครับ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 
เกือบทุกบ้านเลยเนี่ยเป็นเป็นเพราะว่ามี มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นจากโครงการ
จากโครงการหลวงจากพระมหากรุณาของสมเด็จย่า
ครับ
ได้มา ลงตรงนี้และสร้างสร้างงานร่างสร้างการศึกษา ชีวิตก็เปลี่ยน ทุกเปลี่ยนเลยทุกคนเศรษฐกิจดีขึ้นเมื่อเศรษฐกิจดีขึ้นทุกคนก็
เปลี่ยนเลย ครับ
มีโอกาสได้เรียนหนังสือมากขึ้นแล้วก็ไม่ได้ช่วยชาติมากขึ้นได้รักษาผืนป่ามากขึ้น
ช่วยชาติหน่อย เกิดความมั่นคง
ผมคิดว่า ได้ความมั่นคงอันนี้แน่นอนเลยครับ
ทีนี้อย่างน้องมา เห็นคุยเมื่อกี้ว่าจะเอาการศึกษาเข้ามาอะไรล่ะ ครับอ่าอ่า
คือตรงแรกทุกวันเนี่ยชาวอ่า
เดี๋ยวก็เมียนเมียนอืม
อ่าชาวบ้านของเราไปไปทำงานที่ไต้หวัน
อืม
คือเกิดว่าเขาทำงานไต้หวันแล้วหนึ่งเขาไม่รู้จักภาษาจีน
ครับ
ก็เลยเขาเขาทำงานไต้หวันเสร็จก็มาที่หมู่บ้านเขาแล้วคือว่าเราจะสร้างโรงเรียน คือมีประมาณร้อยกว่าคนนะนักเรียน
นั่นคน
สร้างโรงเรียนเสร็จ อ่าเขาในฐานะเนี่ยเราเขายังเพิ่งสร้างใหม่เนี่ยเขาไม่มีประสบการณ์อะไร ก็เลยไปขอปรึกษากับห้วยพึ่ง
อืม
ก็แนะนำห้วยพึ่งว่าเราสร้างโรงเรียนมาประมาณเกือบสี่สิบปีแล้วก็ พอสมควรที่จะมีจะช่วยเหลือเขาอาจจะช่วยเขา
จะเอาบุคลากร
อ่าฮะจะเอาบุคลากรอาจารย์แล้วก็หนังสือ
อาจารย์มา มาช่วยสอนที่นี่
ไปช่วยสอนที่หมู่บ้านเขา
โอ้สอนฟรีเลย
ครับ สอนฟรีเลยครับครับ
เพื่อที่จะยกฐานะวิถีชีวิตในหลายๆด้านในการติดต่อสื่อสาร
ใช่ครับ ครับ
อันนี้เป็นเรื่องดีนะ
อ่า
ไปเดี๋ยวเราไปดูจุด
阿德玛德勒，那阿德玛赫拉，
ตอนนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามเป็น ชื่ออะไรนะชื่ออะไร
วี
วีอายุเจ็ดสิบสอง
ค่ะ
โอ้เห็นเดินขึ้นเขาลงเขาป๋อเลย
โอ้ตลอดเวลาก็เลยอย่างนี้
เดินอย่างนี้เลย
แม่แม่แม่ผมครับแม่ผมเอง
ค่ะ
ครับ
ครับ
โอ้เห็นเดินเมื่อกี้ตกใจเลยว่าเอ๊ะ
มีมีพี่น้องสิบคน
สิบคน
ครับมีชีวิตทุกคน
โอ้โห มีชีวิตทุกคนอยู่กับธรรมชาติอย่างเงี้ย
ครับครับ ครับถูกต้องครับ
น้ำก็สะอาดสิ่งแวดล้อมก็สะอาด อาหารก็สะอาด
คือคือ คือผมภาคภูมิใจว่าแม่ผมนี่ไม่ต้องได้ประกาศนียบัตรแม่ดีเด่นแต่พวกผมลูกๆสิบคนเนี่ยมีความภาคภูมิใจว่าเลี้ยงพวกผมเติบโตมาทุกวันนี้ไม่ไม่มีขาหักไม่มีไอ้มือหักไม่ได้เจ็บป่วยมีชีวิตทุกคนคือแม่เนี่ยมีความรู้ด้านสมุนไพร
สมุนไพรด้วย
อ่า ชนเผ่า
โอ้เป็นภูมิปัญญาของ
ก็เลย ครับครับ
ของชนเผ่า
ครับ
อาข่าเรา
ครับสมัยก่อนไม่มียาพารา ก็เลยแม่เนี่ยใช้
รักษาโรคอะไรได้บ้างล่ะเนี่ย
อ่า
ลูกบาลูกบาเขาไม่เคยไปเลย
ไม่เคยไปเลย
เกิดที่บ้านหมดเลยลูกก็
ลูกลูกเขาเกิดที่บ้านหมด
รักษาเองเลย
รักษาเอง
โอ้
ลูกลูกสี่คนคลอดที่บ้านหมดไม่เคยไป
รักษาเอง
ค่ะ
โรงพยาบาล
เป็นโรคอะไรก็รักษาได้
ค่ะ ลูกไม่ค่อยมีสลายอ่ะ
โอ้
เราไม่ค่อยมี
โรคไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีแต่
นี่นี่คือท่าน ผมคิดว่านะเนื่องจาก สุขภาพจิตดีหนึ่งสอง
สิ่งแวดล้อมดี
สิ่งแวดล้อมเนี่ยแหละสำคัญ
ฮะ
นะฮะน้ำดีแล้วก็
น้ำน้ำก็ไม่เคยกอเลยเอาแต่กินปากคนนี้เอง
กินอย่างนี้เลย
ค่ะ
ไม่เคยกองเลย
เห็นไหมไม่ต้องกองเนี่ยพระพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อพี่น้องชุมชน
ครับครับครับ
ที่อยู่บริเวณใกล้ๆดอยตุงเรา เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ เกิดที่นี่เนี่ยหรอแม่ก็อันนี้แม่กี่ปีก็กี่ปีเราอยู่ที่นี่ในบ้านเรานะ
นะ <laughs> จะอยู่เนี่ยไม่ไปไหนแล้วแล้วเดี๋ยวถามคำความผูกพันกับสมเด็จย่าเนี่ยเป็นไปไปยังไงถึงไหนแล้วเนี่ยนะกับสมเด็จย่ารู้จักไหม
ไม่ไปไหน รู้จักกับเขาเห็นแล้วก็สามขนาด
สามครั้งแล้ว
เหรอ
เออ
สามครั้งเลยได้เข้าเฝ้าเลย
ค่ะ ค่ะสุริยะมาแล้วก็เอาสุริยะมาเกิดอะไรก็ไปอยู่
ไปเลยไปเฝ้าเลย
ค่ะเออเมื่อก่อนในสุริยะนี่ขบูอีกบูอันนี้ยาแขอันนี้ก็เข้าไปอยู่
อ่าไปเลย
ค่ะ
ท่านท่านก็ให้เข้าเฝ้าเลย
ค่ะเรานี่ไม่ได้พ่อแต่ผู้ชายหมดนี่พ่อคนนี้เองแต่เรานี่ไปดูคนนี้เอง
ไปดู
ค่ะเขาบอกว่า
แล้วรู้สึกยังไง
ดีใจมากเลยตอนทุกอย่างดีขึ้นกันนี่สุริยะมาอยู่แล้วก็ฟ้าไฟก็มีสารน้ำก็มีทุกอย่างเลยสบาย
โอ้ดีใจ อ้าวงั้นเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกัน
ครับครับ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะอืม
ครับ
这他都这马路
เออจะ杀都买
啊，那你那那忙外那
那เออ那马红话天天呢马红话嘞，
那咖啡呃也阿个昂来的，
他就买啊，巧人啦买和多呢，
也买啊啊啊啊
มันก็ตัวนั้นมันก็เยอะตัวนั้นช่วย 那有哦，那把把他拿啊哎。
เออ 要头那这个打那牌子咩？
哦，在哪个？
那个头那这个巧子那个嘛。
มาถึงบ้านของพี่น้องอาข่านะครับ จะเห็นว่าเป็นหลังคา มุงแฝกเหรอ
อย่าเขาเรียกว่าหญ้าคา
หญ้าคา
ยาคา
ครับ
และอีกอันหนึ่งก็เป็นสมัยใหม่
ครับผม
ค่ะค่ะ
ทำไมทำไมไม่มุงหญ้าคาทั้งหมดล่ะ
สมัยนี้หญ้าคานี่เริ่มเริ่มเริ่มไม่ค่อยได้เห็นเพราะเหตุผลที่ว่าคือตอนนี้คือปลูกป่ามีแต่ป่า
ไม่ค่อยได้เห็น ปลูกป่า
แล้วก็สังคมเศรษฐกิจทุกอย่างดีขึ้น
ดีขึ้น
ก็เลยชาวบ้านก็เลยวิถีเปลี่ยนไป
อ๋อถ้าเผาป่า
ก็เลยใช้ จะมียาคา
จะมียาคาถ้าไม่เผาไม่มียาคา
ครับ ครับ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 
อืม
โอ้นี่เพิ่งรู้เป็นความคิดมาเอ้ยเป็นความรู้ใหม่เลย
แล้ว ครับครับ
ครับ
ใช่ใช่แล้วก็เพิ่งรู้เลยเนี่ย
เพราะชาวบ้าน ชาวชาวบ้านก็เลยไม่จำเป็นต้องไปเผาป่า
ไม่เผาได้เลิกเลย
ไม่จำเป็นต้องไปใช้ยาคา
ไม่ใช้
ซึ่งทุกวันนี้ถ้าใครมียาคาถือว่า
เผาป่า
เอ่อเผาป่าก็เลยแต่ว่าโดยตรงนี้ไม่มีการเผาป่าอยู่แล้ว
โอ้ เลิกเผาเนี่ย
คือ ครับ
ไม่ได้เผา
ไม่ได้เผา
ไม่เผาไม่มี
<laughs>
ไม่ใช่สวนไม่ทำก็ไม่เผาหรอกไม่มีไม่ไม่มีหรอก
คือคือสมัยก่อนนี่เขาทำ
เผาก่อนเมื่อก่อนนี่
ทำไร่เรื่องรอยเนี่ยมีการต้องเผาป่า
ต้องเผา
ครับ
เมื่อก่อนนี้ไม่เผานี่
แล้วก็ยาคาเนี่ยปีต่อปีต้องเปลี่ยน
อ๋อ
ครับแต่สมัยนี้
ยาคาปีต่อปีเปลี่ยนครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวลองดูเปรียบเทียบของเก่ากับของใหม่ครับไม่ใช่วิถีชีวิตเปลี่ยนนะครับแต่ว่าเพราะว่าเราไม่ต้องการเผาป่ากัน ยืนยัน ไม่ได้เผาป่าถึงเกิดยาคาใช่ไหม <laughs> ไป ครับทราบว่าเป็นคนพื้นราบอยู่ที่ไหนครับ
ผมมาจากอำเภอพญาเม็งรายครับ
พะเยงรายเลย
ครับ
ขึ้นมาอยู่ที่ที่นี่นานหรือยัง
ผมมาประมาณปีสามสามสามครับ
อ้าวแล้วไปไงมาไงขึ้นมาแล้วไม่ลงไปเลยล่ะ
ก็เมื่อก่อนนี้ผมมาทำงานอยู่ที่สถานีควบคุมไฟป่าดอยตุงครับผม
อ๋อมาควบคุมไฟป่า
ครับผม
ไปไปมาเลยไม่กลับแล้ว
ตอนนี้ตอนที่แรกก็มาปีสามสามก็มาทำงานที่โครงการพัฒนาดอยตุงแล้วก็ วันนี้ก็มาอยู่ที่หน่วยไฟป่า
ไฟป่า
ครับ แล้วก็อยู่จุดที่หมู่บ้านผาบือนะครับ
แล้ว หาบือเลยเป็นหมู่บ้านของพี่น้องอาข่า
ครับผม ครับผม
เอาแล้วอยู่ยังไงคนเดียวเนี่ย
ก็เมื่อก่อนผมก็มาทำงานนะครับ
ทำงาน
มาทำงานพอดีก็มา อยู่ที่หน่วยหมู่บ้านของบ้านผาบือแล้วก็
อืม
มาเจอแฟน
ได้แฟน
อ๋อมีแฟน
ครับ มาเจอแฟนที่ในหมู่บ้าน
โอ้เนี่ยลุ้นอยู่ตั้งนาน
ครับ
ไม่ยอมบอก
ครับ ก็เลย
<laughs> ทำไมสาวอาข่าเขาสวยเหรอหรือไง
ก็ไม่รู้วาสนามาเจอบนดอยเนาะ
เหรอ
ครับผม
เออไปเจอเทพธิดาดอยเลย
ครับผม
เลยอยู่ที่นี่ไม่กลับแล้ว
มีครอบครัวอยู่ที่นี่เลยครับ
อยู่นี่ไม่ไปไหนแล้วเอาแล้วอยู่บนนี้กับข้างล่างต่างกันยังไง
ครับ ก็วิถีชีวิตอยู่บนดอยกับข้างล่างนี่ต่างกันครับ
ต่างกันข้างบนมันเป็นยังไง
อากาศก็เย็นสบายแล้วก็ ทำมาหากินก็สะดวกสบายว่า
สะดวกด้วย
มีสมย่ามา ให้งานกับชาวบ้านด้วยครับ
โอ้
เมื่อก่อนนี่ผมมาอยู่ข้างล่างนี่ ป่าไม้นี่มันจะ เกรียนหมดเลยไม่ไม่ครับครับ
เกณฑ์หมดเลย เราเผาเองหรือว่าใครเผา
ก็ชาวบ้านก็ทำไร่เลื่อนลอยครับ
โอ้ไล่เลื่อนลอยมันเป็นเรื่องเก่า
ปลูกข้าวปลูกข้าวโพดปลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
มันก็เลยชีวิตเปลี่ยนผันมา
เปลี่ยนเลย
พระสมเด็จย่าก็ให้ งานในหมู่บ้านมีกาแฟมีแม่คาอะไรอย่างเงี้ยให้ครับ
โอ้ท่านมาให้ความรู้
ครับ
ให้ความรู้ความเข้าใจและก็ส่งเสริมจากโครงการดอยหลวง
ครับ ครับ ครับ
นะโครงการหลวงต่างๆเนาะ
ครับครับ
ครับครับ
ก็เลยได้มานะเลยวันนี้ไม่กลับแล้ว
ครับ
เป็นอาข่าไปแล้ว
ครับ <laughs> เป็นลูก
และพูดอาข่าได้สิเนี่ย
ผมสื่อสารได้นิดหน่อยครับ
ได้นิดหน่อย
ครับ
โอ้
เวลา
ตอนนี้ตอนนี้อยู่ด้วยกันเนี่ยคือเขาไม่แบ่งเชื้อชาติศาสนาแล้วก็เขาอยู่ด้วยกันแต่มีความสุขครับ
ไม่แบ่ง โอ้ที่นี่ไม่แบ่งอะไรเลยอยู่กันแบบพี่น้อง
ไม่แบ่งนะครับ เนี่ยเราดูเนี่ยพื้นพื้นชาวบ้านอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง
พอเพียงเลย
เนี่ยเนี่ยครับนี่ก็ปลูกกล้วย
โอ้นี่ใกล้ๆเลย
ครับ ใกล้ๆเลยนี่ครับกล้วยแล้วก็ไอ้นี่เรียกว่าตะไคร้
นะเนี่ย
ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับจากการที่เราพาท่านไปเยี่ยมชมวิถีชีวิตของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะครับวันนี้เราได้พาไปท่องเที่ยวหลายพื้นที่โดยเฉพาะพี่น้องเผ่าอาข่านะครับที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยวันนี้ก็ติดตามมาที่ดอยตุงด้วยที่พระตำหนักนะครับวันนี้เราได้พบวิถีชีวิตหรือความเปลี่ยนแปลงต่างๆและสิ่งที่ดีขึ้นวันนี้ เราจะลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ สัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพบกับพระบรมธาตุศรีนครินทร์ของสมเด็จย่า และไปเยี่ยมชมทหารอาสาสมัครที่หมู่บ้านทหารผ่านศึก และสุสานของนายพลต้วน ติดตามชมได้ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
来哭啊，乌龙那米耶，阿白米耶就哭的嘛。